นักเตะเยอรมันที่ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกครับนักเตะเยอรมันหลายรายครับย้ายมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกและกลายเป็นนักเตะล้มเหลวครับแต่ถ้าถามถึงนักเตะเยอรมันที่กลายเป็นขวัญใจแฟนๆถึงขั้นประสบความสำเร็จก็มีมากมายครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีใครกันบ้างเลยคนแรกครับท่านผู้ชมครับกับมิเชลบัลลัดนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงนักเตะเยอรมันของเชลซีนะฮะคงไม่มีใครไม่คิดถึงบัลลัดนะครับเขานะฮะประสบความสำเร็จกับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะแล้วก็มองหาความท้าทายใหม่ๆนั่นเองนะครับจึงเลือกไปที่เชลซีนะฮะในปี 2006 นั่นเองนะครับนอกจากความแข็งแกร่งของเขานะฮะการผ่านบอลของเขานะฮะก็ยอดเยี่ยมอีกด้วยนะครับและก็เป็นผู้นำกลางสนามได้ดีอีกด้วยนะฮะระหว่างที่อยู่ที่ลอนดอนนะฮะเขาเจออาการบาดเจ็บรบกวนบ้างนะฮะจนโดนวิพากษ์วิจารณ์ฮะว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะฮะแต่เมื่อสลัดอาการบาดเจ็บไปได้สำเร็จนะครับเขาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของทีมในชุดรองแชมป์แชมเปี้ยนลีกฮะปี 2008 นั่นเองครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาอีกหนึ่งท่านนะครับกับเยนเลมันนั่นเองนะครับสุดยอดมือกาวชุดแชมป์ไร้พ่ายฮะลงเล่นครบถ้วนครับ38 นัดนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับที่ย้ายมาแทนที่ของเดวิดซีแมนนั่นเองนะฮะผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติอังกฤษที่ทั้งเหนียวทั้งแน่นทั้งหนึบนะฮะแล้วก็มีบุคลิกภาพเฉพาะตัวอีกด้วยนะครับแต่เขานะฮะก็สามารถทดแทนได้นะฮะเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่มีรางวัลติดมือนะฮะทั้งพรีเมียร์ลีกและ FA ครับอย่างรันสมัยนั่นเองครับเอาละครับท่านผู้ชมครับคนต่อไปอีกแล้วนะครับกับดิสมาฮามันนั่นเองนะครับนี่คือหนึ่งกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในยุค 2000 นี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ใช้เวลานานกว่า 10 ปีกับ 3 ทีมในพรีเมียร์ลีกนะฮะถือเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจไม่น้อยเลยครับท่านผู้ชมครับเมื่อเขาเฉิดฉายในเวิลด์คัพปี 1998 นะฮะแต่บาเยิร์นมิวนิกครับใจร้ายเหลือเกินยังขายเขานะฮะให้กับนิวคาสเซิลฮะในราคา 5.5 ล้านปอนด์ก็ประมาณ 220 ล้านบาทนะครับก่อนที่จะไปที่ลิเวอร์พูลนะฮะด้วยค่าตัวเพิ่มขึ้นเป็น 8 ล้านปอนด์ครับ และอยู่ในชุดทริปเปิลแชมป์บอลถ้วย 2000 ถึง 2001 ครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงคนสุดท้ายแล้วล่ะครับกับโรเบิร์ตฮูดนั่นเองนะฮะนักเตะเยอรมันนะฮะที่ใช้เวลาทั้งอาชีพในต่างแดนคงหาไม่ง่ายนะฮะแต่ฮูดเป็นหนึ่งในนั้นครับท่านผู้ชมตลอดอาชีพนักเตะของเขานะฮะไม่ได้ไปไกลจากประเทศอังกฤษเลยนะฮะเมื่อเชลซีซื้อเขามาจากยูเนียนเบอร์ลินนะฮะตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนนั่นเองนะครับ และก็เป็นหนึ่งในทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอีก 2 ปีซ้อนนะฮะของโชเซ่มูรินโญ่นั่นเองนะครับแต่เพราะซูเปอร์สตาร์คับทีมมากเกินไปนะครับเขาจึงต้องย้ายออกไปเผชิญโชคกับทีมระดับกลางนะฮะแต่ก่อนที่เขาจะแขวนสตั๊ดนั้นนะฮะเขาก็ยังได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครับอีกหนึ่งสมัยนั่นเองนะฮะเมื่อเข้ามาอยู่เลสเตอร์ของคลาวดิโอ รามิเอรีครับและนี่แหละครับนักเตะเยอรมันนะฮะที่ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกนะครับและก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคนนะฮะลองติดตามชมกันดูนะครับสำหรับวันนี้จอร์จโอเฮดและทีมงานตีลังกายิงนะครับไปแล้วสวัสดีครับ